ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แจกอีกแล้วครับ ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท เยียวยาโควิด -19 เสาร์นี้ รัฐได้เตรียมมาตรการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ รัฐบาลแถลงมาตรการดูแลเยียวยาไวรัสโคโรนาระยะที่ 2 หนึ่งในมาตรการที่สนใจคือ มาตรการชดเชยรายได้ มาตรการเยียวยา ลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ ไม่มีประกันสังคม จ่าย 5,000 บาท 3 เดือน จำนวน 3ล้านคน
มีประกันสังคม
จ่าย 50% ของค่าจ้าง นายจ้างสั่งไม่ให้ทำงาน รับเงินไม่เกิน 180 วัน รัฐสั่งหยุด รับเงินไม่เกิน 90 วัน สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com จะเปิดใช้งานได้ในวันเสาร์ที่ 28 มีนา 2563 คุณสมบัติแรงงานลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 หลักฐาน 1. บัตรประจำตัวบัตรประชาชน 2. ข้อมูลส่วนบุคคล 3. ข้อมูลนายจ้าง การลงทะเบียน ผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com และรับเงินเยียวยา ผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชน 2. โอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ธนาคารที่เข้าร่วมโครงการ ได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย และธนาคารเพื่อการเกษตรหรือธกส.ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ และอย่าลืมลงทะเบียนกันนะครับ ในวันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนี้ ย้ำนะครับว่า 3 ล้านคนเท่านั้น ใครจะเป็นผู้โชคดี ไปลุ้นกันได้เลยครับ รับรองว่ามือบวมกันแน่ ขอบคุณครับ